สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่องต๊อดโฟล์ค and the gang วันนี้ก็จะมารีวิว ที่ถ่ายแต่ไม่ใช่อันนี้นะ มีอีกอันนึง นี่ โอเคเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชม ไม่ใช่รีวิววันนี้นะ รีวิววันนี้ นี่ปุ่มมีเหมือนกันเลย นี่ เอ่อคลิปครั้งที่แล้วผมพูดผิดนะครับไอ้ตรงนี้มันคือที่แบบ ถ่ายรูปได้เลยนะครับ ไม่ใช่ที่ชาร์จแบตนะครับ ไม่เดี๋ยวมากวนเดี๋ยวลองยืดก่อนนะครับ เออ อุ้ย นะครับโอ้ยาวมากเลยครับ ร้องไห้ใหญ่เลย นี่ครับเดี๋ยวลองดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้นะมันจะสั้นกว่า ผมลองดูแล้ว แต่เนี้ยมันจะเก็บง่ายกว่า ให้ผมถือสองอันให้ดู เห็นไหมครับเนี่ย มันเล็กกว่าจริงๆฟันดอก โอเค มันก็การใช้งานมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บ อันนี้ก่อน อ๊บอย่า เก็บยาก โอเค มา อันนี้เก็บแบบว่าแบบ เอ้ยมันเก็บยากมากเลยอะ แต่อันนี้มันจะง่ายกว่านะครับเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ท่านผู้ชมอย่าหาผมไก่เนอะผมก็มีที่ถ่ายกล้องนะครับท่านผู้ชม ยังใช้งานได้อยู่นะครับเมื่อวานพี่ผมก็ลองไปใช้ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันได้นะครับ เก็บยากจังเลย เออ แรงหมดแรงหมดแรงเลย เออ กว่าจะเก็บได้ โอเคเรามาเท่าเทียบกัน เนี่ยครับ เห็นไหมมันเล็กกว่า มากเลย โอเค เดี๋ยวลองยืดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ปุ่มมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับดำๆ อันนี้นะครับเนี่ย อันนี้มันขาวนะครับไม่เห็น ผมจะไม่วงไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมกาผิดอีก ผม ผมขอยืดอันนี้นิดเดียวแล้วกัน เพราะมัน ถ้ายืดแบบน้อยๆอุ้ย สูงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าอันน้อยมันจะเป็นยังไง แป๊บนึง ยังไม่เท่า ฝากคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ อู้อันนี้เท่ากันละ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย วิว